เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่2กับการสอนเรื่องอัตรา เพราะฉะนั้นนี่เรามาเลย แต่ก่อนเราคิดอัตราเป็นอย่างไร อัตราเนี่ยแต่ละตัวอย่างไฮโดรเจน เราคิดแค่ไฮโดรเจน ไฮโดรเจน ไฮโดรเจน แมกนีเซียมคลอไรด์ก็คิดของมัน ไฮโดรคลอริกก็คิดของมัน แมกลวดแมกนีเซียมก็คิดของมัน แต่ในชั่วโมงนี้ มันคือปริมาณสารสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เกิดจากอะไร มาดูตรงนี้ ตรงนี้เราจะไม่มองแกอาจจะงง เรามาดูตรงสมการเคมีตรงนี้ มันสัมพันธ์กันอย่างไร มันสัมพันธ์กันจากเลขอะไรลูก เลขหน้าดุลสมการเห็นไหมเลข2เลข4แล้วก็เลข1สารแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ เลขหน้าดุลสมการหรือเลขสัมประสิทธิ์อะนะ อ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างมาทวนอ่ะถ้าเราเขียนอัตราแต่ละตัวเราจะเขียนว่าอะไร อัตราแต่ละตัวเราจะเขียนว่าอะไร เดลต้าใส่ลบ NO2 N2O5 โทษทีหารด้วยเดลต้า T บวกเดลต้า NO2 หารด้วยเดลต้า T และก็เดลต้าออกซิเจน หารด้วยเดลต้า T อันเนี้ยคือแต่ละตัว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  แต่ถ้าเราจะจับมันมาสัมพันธ์กัน โดยตัว R ตัว R นี่คือของทั้งปฏิกิริยาเขียนก่อน ทั้ง ปฏิกิริยาเรียกว่าตัว R คือมองเป็นภาพรวมเลยไม่คิดแยกมันจะเท่ากับได้ ให้เอาเลขหน้าดุลมา หารนะข้างล่างเรียกหาร ห้ามคูณคือมันเอามาหาร อ่ะจะเท่ากับใส่แก เลข4ต้องเอามาทำอะไรตอบ หาร และเท่ากับเลข1เราจะไม่เขียนอ่ะ โอเคไหมดูง่ายๆเอาใหม่จะทำใช้เครื่องหมายเท่ากับต้องเอาเลขหน้าดุลมาหารอุ๊ยสมการนี้แกดูข้อ2แมกนีเซียมบวกไฮโดรคลอริกได้แมกนีเซียมคลอไรด์กับแก๊สไฮโดรเจนไฮโดรเจนมี2ดุล2อัตราของปฏิกิริยาของทั้งปฏิกิริยา จะเท่ากับ ลบ อัตราแมกนีเซียมหารด้วยเดลต้าทีเลขหน้าดุลเป็น1ไม่เขียนหาร1เท่ากับ ลืมลบลบ ไฮโดรคลอริก ไฮโดรคลอริก หารด้วยเดลต้า T ระวังระวังระวังเลขหน้าดุลเป็น2หาร2และอัตราบวก MgCl หารด้วยเดลต้า T เลขหน้าดุลเป็น1ไม่เขียนเท่ากับบวกเดลต้า ไฮโดรเจน หารด้วยเดลต้า T เลขหน้าดุลเป็น1ไม่เขียนอ้าวโด เพราะฉะนั้นถ้ามีเลขหน้าดุลสมการให้เอามา หารถึงจะเท่ากับกันได้เป็นความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นครูฝากงานข้อ3กับข้อ4 2ข้อแล้วก็ ข้อนี้อีก เป็น3ข้อไปหาแสดงวิธีทำหาคำตอบเขียนใส่ในกระดาษถ่ายรูปส่งมาให้เรียบร้อย